โอ้โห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 
พริก
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ผมแจ็คแป๊บโฮจ้ะ
เฮ้ยแม่อูเป็นไรเนี่ย แม่อูผมสวัสดีแม่อูเป็นแจ็คแป๊บโฮไปเฉยเลยสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับพี่ต้นน้ำสวัสดี น้องออดี้ใครที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับอยากฝึกเดินก่อนต้องมาเดินบนพื้นหญ้าก็ได้นะครับเป็นการประคองตัวโรลเลอร์เบลดให้เราสามารถเดินได้นะครับพอใครเก่งขึ้นแล้วเราค่อยไปเล่นทางที่มันเริ่มไหลนะครับเนี่ยพอไหลเราต้องทรงตัวดีๆนะ
Okay.
นี่พี่ออมเล็ตอันนี้คือลานโรลเลอร์เบลดของเรานะครับแม่อูยังไม่รู้นะเนี่ยตรงเนี้ยเหมาะมากเลยนะพี่ออมเล็ตบอกว่ามันไหลมากเลยนะลองดูดิลองเล่นโชว์หน่อย ทรงตัวหน่อยนี่มันลื่นดีมากเลยเห็นไหม เห็นไหมมันลื่นดีมากเลยเห็นไหม ตอนนี้วันนี้แม่อูออกมาดูผลงานของออมเล็ตนะครับ ทรงตัวให้มันดีๆออมเล็ต หมุนหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ชนต้นน้ำหรอก เฮ้ยเปิดเพลงอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเอ้ย เอ้ย นี่ท่าอะไรเนี่ย โอ้โหดูพี่ออมเล็ตเต้นแจ็คแป๊บโฮดิอะไรลูกแกว่งขวาซ้ายขวาทรงตัวดีๆ ทรงตัวดีๆทรงตัวดีๆ หมุนหมุนหมุน สไลด์ด้วยสไลด์ด้วยสไลด์สไลด์ เอาละครับ
ให้พี่น็อตมาวิ่งไป
ตอนนี้นะครับแม่อุเขาจะเล่นวิ่งไล่จับกับออมเล็ตนะครับแต่ออมเล็ตเขาใช้โรลเลอร์เบลดนะ
เลยต้องตามหมามาให้ทันนะ
ต้องแปะมาให้ได้นะใครโดนแปะคนนั้นจะต้องเป็นคนไล่นะครับอ้าวพร้อมแล้วแม่อุวิ่งไปก่อนเลยห่างๆหน่อย1 2 3ไล่เลยห้ามออกจากลานนี้นะ วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เอาแม่อุโดนดักแล้ว แม่อุโดนแน่แปะแปะ แปะ แปะ อุ้ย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 เหวอเลยเหวอเลยเอาใหม่เอาใหม่แม่อูอย่าวิ่งไปทางนู้นมันน่ากลัวเมื่อวานพ่อเอ็มบอกไปแล้วนะครับว่าตรงนี้มันเป็นร่องนะอันตราย เอาไปให้ได้ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เอาให้ทันเอาให้ทัน นี่ครับ เอ้ยทันแล้วต่อไปนะครับ ต่อไปออมเล็ตจะเป็นคนหนีนะพร้อมยังไป เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเร็วเร็วเนี่ยต้องกระตุ้นหน่อยถึงจะเร็วเข้าโค้งด้วยเข้าโค้งด้วยนี่คือการฝึกนะครับ นี่ไง เอาละ หักร้อยทันหักร้อยทันเอาเหลือมือเดียวแล้วนะ ส่งมือไว้ส่งมือไว้ ส่งมือไว้
กางมือไว้ดิลูกกางมือไม่ต้องกลัวลูก
กางมือออกสวยๆ กางมือออกเร็วป๊าป๊าจับอยู่กางมือออกเร็ว เร็ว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 โอ้โห โอ้โห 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 หนึ่งถอยไปลูก
หมูกำลังจะ พลิก
หนึ่งสอง
หมูกำลัง
ตอนนี้พี่ออมเล็ตเขาก็เลิกแล้วนะครับ อยากไปเล่นทรายกับเพื่อนๆแล้วใช่ไหม จะไปเล่นอะไรคะเนี่ย
ไปเล่นดัก
โอ้โห ไปเล่นดาบพิฆาตอสูรนะกับ ออดี้แล้วก็กับต้นน้ำนะครับผม
ถอดเสร็จแล้ว
รองเท้าอยู่ไหนล่ะ
อ้าวอดไม่ได้เอา
ไม่ได้เอารองเท้ามาเหรอ ไปเล่นเท้าเปล่าได้ไหม เท้าจะดำนะลูกนะ
ใส่อันนี้เข้าบ้านลูกเข้าบ้านได้
อ๋อ เดี๋ยวพ่อเอ็มอุ้มกลับแล้วกันนะ มา ปะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย